สวัสดีครับเรื่องเด็ด7ยับชนะของ Hattrick Hero ในวันนี้ครับขอนำเสนอเรื่องราวทำไมโปเชตติโน่ถึงไม่เหมาะคุมแมนยู ล่าสุดก็ได้ออกมาเป็นที่เรียบร้อยใน Official ไปแล้วครับโอเล่กุนนาโซชาถูกปลดอย่างเป็นทางการในการเป็นผู้จัดการทีมของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับผมก็ ถือว่าเป็นการแยกทางกันไปสักทีนะครับแต่เอาจริงๆนะครับแฟนแมนยูไนเต็ดหลายๆคนก็รู้สึกว่าเฮ้ยใจหายหรือเปล่าแต่บางคนก็รู้สึกว่าเฮ้ยออกไปก็ดีแล้วผลงานย่ำแย่อย่าให้แย่ไปมากกว่านี้เลยนะครับผมก็มีกระแสเยอะเลยครับมันจะเป็นเอริกเทนฮากเซเนดินซีดานโรเบโตมาร์ติเนสและคนนี้เขาจะพูดถึงในวันนี้นั่นคือมาริซิโอโรเบโตโปเชติโนทรอสเซโรกุนซือวัย49 ปีชาวอาร์เจนตินานะครับโดยเขาคนนี้ครับสมัยเป็นนักเตะเนี่ยโอ้โหเป็นหนุ่มหล่อผมยาวสวยสวยเก๋ครับประสบความสำเร็จมาแล้วเยอะแยะมากมายครับคว้าแชมป์กับนิเวโอสบอยนะครับทีมในลีกอาร์เจนตินาบ้านเกิดคว้าแชมป์กับเอสปันยอลในการคว้าแชมป์โกปาเดเล คว้าแชมป์อินเตอร์โตโต้คัพกับปารีสแซงต์แชร์แมงได้สำเร็จด้วยนะครับผมและเขาคนนี้ก็แขวนสตั๊ดเป็นวัย34 ปีแล้วก็ไปฝึกปรือในด้านโค้ชมา2 ปีครับแล้วก็ต่อจากนั้นมาครับวัย36 ปีเนี่ยพอชคนนี้ มาคุมเอสปันยอลทีมเก่าที่เขาแขวนสตั๊ดอะไรครับแล้วก็คุมไป4 ปีจากนั้นครับผลงานก็ยอดเยี่ยมนะครับแล้วก็ถูกนิโคล่าคอเตเซ่ครับประธานสโมสรของซาแธมป์ตันเนี่ยดึงตัวมาคุมทัพในถิ่นเซนต์แมรี่และมาปีแรกถือว่าผลงานดีเลยนะครับมีการดึงเดียนลอฟเรมมาจากลียงวิกเตอร์วันยามามาจากเซลติกแล้วก็ดานี่ออสวาโดมาจากโรม่านะครับผมทำการดึงสามนักเตะฝีเท้าดีแล้วก็กลายเป็นตัวหลักของซาแธมป์ตันณเวลานั้นครับ ปีแรกของพอชกับซาแธมป์ตันนะครับพาทีมจบที่8ถือว่าผลงานดีจัดๆดีมากๆนะครับผมเขาทำให้ลิกกี้แลมเบิร์ตทำถึง14 ประตูเจโรดิเกสทำถึง17 ประตูอดัมลาลาน่าทำไปถึง10 ประตูแล้วก็ทำให้นักบุญทีมนี้ฟอร์มเทพนักเตะหลายคนโชว์ฟอร์มได้อย่างโดดเด่นครับไม่ว่าจะเป็นเจมส์วอร์ดพราวส์ที่เขานั้นให้โอกาสลงมาเตะคอร์เนอร์เตะฟรีคิกแหมท่าเตะเท่จริงในยุคนั้นนะครับผมรวมไปถึงโมกาชนาเดแลงนะครับแดนกลางชาวฝรั่งเศสก็ฟอร์มเทพในการเล่นแดนกลางเริ่มถูกยกให้เป็นผู้เล่นแดนกลางชั้นยอดทีเดียวนะครับผมให้โอกาสลูกชงลูกชอเยอะแยะเต็มไปหมดเลยทีเดียวนะครับทำให้เขาคนนี้ครับถูกพูดถึงว่าเป็นกุนซือหนุ่มไฟแรงนะตอนนั้นและพอหมดฤดูกาลครับพอชเนี่ยก็ถูกแดเนียลเลวีครับประธานสโมสรของสเปอร์นั้นทาบทามแล้วก็ดึงตัวไปสู่ถิ่นไวท์ฮาร์ทเลนนะตอนนั้นครับและนี่คือก้าวที่ใหญ่ขึ้นของพอชยกระดับอาชีพการเป็นผู้จัดการทีมของพอชอย่างเต็มตัวครับปี 2014 ถึง 2015 ครับพอชเนี่ยไปเป็นกุนซือคนใหม่ของท็อตแนมฮอสเปอร์และปีแรกพาสเปอร์จบที่ 5 ของตารางแบบฮือฮาเลยครับจบเหนือลิเวอร์พูลซะด้วยซ้ำครับในฤดูกาลนั้นทำให้แฮร์รี่เคนเนี่ยทำไปถึง 31 ประตูในทุกรายการนาเซอร์ชารีทำไปถึง 13 ประตูคริสเตียนอีริกเซนทำไปถึง 12 ประตูอาร์นอสทาวเดนทำไป 8 ประตู โรเบโต ซาราโด 5 ประตู เอริก ลาเมล่า 5 ประตู แดนนี่โรสทำไป 4 ประตูในฤดูกาลนั้น และนี่คือปีแรกของพอชกับสเปอร์ครับ พอจบฤดูกาลมาครับมาถึงปี 2015 ถึง 2016 ครับพอชเนี่ยพาสเปอร์จบที่ 3 อันดับดีขึ้นมานะครับและปีนี้ได้ลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกซะด้วยแต่ก็ไปพลาดแชมป์ในเกมที่เจอกับเชลซีเสมอกันไป 2-2 ครับในเกมที่ 36 จำกันได้ไหมครับเกมนั้นเนี่ยซัดกันนัวนึกว่าอยู่ลุมพินีซะอีกนะครับทำฟาวล์กันไป 29 ครั้งมี 12 ใบเหลืองเกิดขึ้นในเกมนั้นสเปอร์เนี่ยหัวร้อนจัดสุดท้ายครับจบที่ 3 เลสเตอร์เป็นแชมป์แบบสุดช็อกอาร์เซนอลที่ 2 และสเปอร์ทีมนี้อยู่ที่ 3 นั่นเองนะครับผมเริ่มแสดงให้เห็นแล้วครับว่าเฮ้ยพอถึงเวลาที่เด็ดที่ขาดนั้นพอชเริ่มไม่นิ่งนะครับพอถึงปี 2016 ถึง 2017 นะครับผมปีนี้เนี่ยจบที่ 2 แล้วก็แพ้เชลซีแชมป์ไป 7 แต้มในตอนนั้นแต่ที่การจบอันดับที่ดีที่สุดของสเปอร์ตั้งแต่มีพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับผมฤดูกาลนั้นแฮร์รี่เคนซัดไปถึง 35 ประตูทุกรายการอาลี 22 ประตูซอนฮึงมิน 21 ประตูอีริเซ่ 12 ประตู จากนั้นนะครับ 2017 ถึง 2018 นะครับผมจบที่ 3 ของตารางแล้วก็ทะลุเข้าถึงรอบ16ทีมสุดท้ายของยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกแฮร์รี่เคนฟอร์มสุดโหดครับซัดไปถึง 41 ประตูทุกรายการและมาถึงปี 2018 ถึง 2019 ครับนี่คือปีที่พีคมากของสเปอร์และปีที่พีคมากของมาริซิโอ โปเชตติโน่กุนซืออาร์เจนตินาคนไหนเลยนะครับพาสเปอร์เนี่ยจบที่ 4 ในลีกก็จริงครับแต่ว่าพาสเปอร์ทีมนี้เข้าชิงในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกไปเจอกับลิเวอร์พูลแต่น่าเสียดายครับก็ไปแพ้ต่อลิเวอร์พูลซัดได้นะครับผมทำให้นักเตะของสเปอร์นั้นเซ็งกันไปแถบๆครับพอชเองก็เซ็งเหมือนกันทีมเกือบจะประสบความสำเร็จอยู่แล้วแต่ก็ทำไม่ได้สักทีนะครับทำให้เห็นว่าพอถึงเวลาคับขันนั้นพอชก็รนและก็แก้ปัญหาไม่ถูกโอเคเลยครับว่าก่อนลงสนามเนี่ยลิเวอร์พูลดูชื่อชั้นดีกว่าแต่เกมชิงอะไรก็เกิดขึ้นได้แต่พอชก็ทำไม่ได้ครับแล้วมาถึงปี 2019 ถึง 2020 นะครับผมพอชเนี่ยก็โดนปลดครับแล้วก็ทำให้สเปอร์ทีมนี้ ตกอยู่ที่ 14 ของตารางณตอนนั้นนักเตะก็ผิดหวังฟอร์มหลุดจากการที่จบรองแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกพอชเองก็ดูเศร้าจากการพลาดแชมป์เท่ากับว่าคุมสเปอร์มาเนี่ยได้ 3 รองแชมป์เลยทีเดียวนะครับผมเป็นรองแชมป์ลีกครับกับในปี 2011 ถึง 2015 ครับปีนั้นเนี่ยรอบชิงแพ้ต่อเชลซีไป 2-0 พรีเมียร์ลีกครับเป็นรองแชมป์ในปี 2016 ถึง 2017 นะครับผมแล้วเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกแพ้ต่อลิเวอร์พูลในรอบชิงชนะเลิศนะครับผมจากนั้นมาครับพอชเนี่ยว่างงานในปีเศษๆนะครับแล้วก็มารับงานคุมต่อจากโทมัสทูเคิลที่ปารีสแซงต์แชร์กแมงตอนแรกก็ดูเหมือนง่ายนะครับนักเตะของปารีสนั้นดีมากๆครับเอ็มบาเป้เนย์ม่าร์ดักเซอร์ดีมาเรียโอ้โห เยอะแยะเต็มไปหมดนักเตะโคตรดีครับแต่ไม่น่าเชื่อครับพอชมาปุ๊บ ทำทีมเสียแชมป์ซะอย่างนั้นนะครับแชมป์เนี่ยเป็นของริวของคริสตอฟกาดิเยซึ่งโอเคเลยครับว่าทีมเล่นดีก็จริงแต่ปารีสนะครับทีมดูพร้อมกว่าตัวดีล้นฟ้านักเตะโคตรดังแต่พอชทำไม่ได้นะครับถึงแม้ว่าจะได้แชมป์พวกกรุ๊ปเดอะฟรองในการเอาชนะโมนาโกไปได้ 2-0 หรือว่าจะเป็นการคว้าแชมป์โทฟี่เดอะแชมเปี้ยนในการเอาชนะมาร์เซย์ไปได้ 2-1 แต่มันก็ไม่เพียงพอครับนักเตะของปารีสนั้นดีเด่นเก่งกว่านักเตะทุกทีมภายในลีกแต่พอชก็ทำไม่ได้นะครับผมแล้วก็มาเริ่มฤดูกาลใหม่ครับในปี 2021 ถึง 2022 นี้เปิดหัวไม่สวยครับแพ้ต่อลิวแชมป์เก่าในศึกโทฟี่เดอะแชมเปี้ยนก็คือศึก เหมือนกับคอมมูนิตี้ชิลด์ศึกซุปเปอร์คัพอะไรประมาณนั้นแหละครับผมแพ้ต่อลิวไป 1-0 เจอที่เด็ดของเซกาทำประตูชัยมาในเกมนั้นครับและต่อมาครับทางด้านของพอชเนี่ยก็ได้สุดยอดนักเตะของโลกอย่างลิโอเนลเมสซี่มาร่วมทัพแต่ผลงานในลีกเนี่ยก็ไม่ได้ดีอะไรมากมายโอเคเลยครับว่าก็ชนะซะเป็นส่วนใหญ่แต้มก็ขาดแล้วในตอนนี้ดูแล้วไม่น่าจะพลาดอะไรแต่รูปแบบการเล่นนะสิครับผมนักเตะภายในทีมดูเหมือนกับว่าจะไม่พอใจกับพอชบารมีของพอชดูแล้วจะไม่ถึงนะครับและถ้าทรงเป็นแบบนี้เกมยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกยากมากๆที่จะประสบความสำเร็จเลยทีเดียวครับนักเตะเริ่มจะไม่เอาพอชแล้วเหมือนกันเริ่มทำแบบชักสีหน้าใส่ไม่พอใจมีฮึดฮัดฮึดฮัดแล้วพอชอาจจะอยู่ไม่ครบสัญญาเหมือนกันนะครับซึ่งสัญญาของพอชเนี่ยมีถึงปี 2023 แต่ดูแล้วอาจจะอยู่ไม่ครบก็เป็นไปได้ครับแล้วก็มีข่าวคราวมาครับว่าตอนนี้ครับทางด้านของเซอร์เลฟูซันนั้นต้องการตัวพอชไปคุมทัพปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแห่งโอลด์แทรฟฟอร์ดแต่บอร์ดงานของแมนยูครับต้องการตัวซินเนดินซีดานเอาเลยครับผมเสียงแตกแล้วคิดเห็นยังไงครับว่าใครควรที่จะไปคุมแมนยูและพอชจะอยู่คุมปารีสต่อไปไหมซีดานจะมาหรือเปล่าก็ลองคอมเมนต์มาได้ครับแต่สำหรับผมเนี่ยต้องบอกว่าพอชเนี่ยดูแล้วไม่เหมาะกับแมนยูและก็ดูแล้วบารมีไม่ถึงเกิดถ้าไปเจอกับวารานป็อกบาโรนัลโดบรูโน่แล้วเกิดคุมนักเตะไม่ได้สุดท้ายแมนยูก็พังไม่เป็นท่าเหมือนเดิมแต่ก็อาจจะดีก็ได้นะครับผมนี่คือสาเหตุที่ว่าทำไมพอชถึงไม่เหมาะเป็นกุนซือของแมนยูนะครับเรื่อง7ยับกับชนะของ Hattrick Hero นี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ